วันนี้เนี่ยจะเปิดรายได้ CEO มีอสังหาริมทรัพย์ มีรีสอร์ท มี
ขายที่ขายบ้านขายช่อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีรายได้เข้ามาในแต่ละเดือนไม่เท่ากัน เรามีส่วนร่วมกับทุกแผนก ไม่ว่าจะเป็นขายไม่ว่าจะเป็น marketing ลูกค้าบางคนโตก็คุยเอง ยกหูเอง ห้างบางห้างเนี่ยไปคุยกับจัดซื้อโตก็ไปเอง CEO ทุกคนเนี่ยต้องมีปัญหาหนึ่งสิ่งเลยที่เท่าที่เคยสัมผัส CEO ทุกคนมา CEO ทุกคนไม่เคยหยุดคิดงาน ทีนี้เนี่ยรายได้ของแต่ละเดือนหรือว่าแต่ละรอบเนี่ยของการปันผลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับรายได้ของบริษัทว่ายอดขายเป็นยังไงในไตรมาสนั้นในแต่ละไตรมาสไลฟ์ขายของอ่ะถ้าคนติดตาม TikTok ตัวเนี่ยจะรู้ว่าตอนไลฟ์ขายของไลฟ์เองด้วยนี่นี่เป็นไง
เก่งมาก
เออไม่เคยดูเนี่ยไม่เคยดูนะเนี่ยการไลฟ์ขายของใน TikTok เนี่ยรายได้จากตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีพอสมควร ยอดขายขึ้นแสนหมดต่อไลฟ์หนึ่งเดือนมี สามสิบ วันไลฟ์ทุกวันเนี่ยสมมติตีต่ำๆวันละแสนก็เท่าไหร่แล้วล่ะ สามสิบ วันน่ะมันก็ สาม ล้าน
สามล้าน
สิ่งที่เราทำกูกดเครื่องคิดเลขเลยกดเครื่องคิดเลขเลยไม่รับสายมึงแล้วไม่รับสายแล้วกูจะอธิบายเท่านี้มึงก็รับไปเท่านี้แล้วกูจะขายแล้วพูดจบปั๊บเท่านี้เลยซื้อซื้อซื้อคนจีนมันก็งงมันก็ซื้อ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 หมด
หมด
หมดไม่มีของกลับไทยเลย
ลองพูดสรุปอีกรอบหนึ่งว่าตกเดือนละเท่าไหร่
อืมก็อยู่ที่ประมาณแบบ